Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday นะคะที่รัก ขอให้เพิ่นมีความสุขมากๆนะเตี้ย ในปีนี้หรือจะปีไหนก็สร้าง ทุกๆวันก็ขอให้มีแต่ความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้ สมดังปรารถนามุ่งมั่นตั้งใจ คิดจั่งใดก็ให้มันได้จั่งซั้น อนาคตจะเป็นจั่งใดก็ช่างมัน ขอแค่เฮ็ดปัจจุบันให้ดีที่สุด แม้ตั้งแต่การงาน การเงิน ความรักก็ขอให้มีแต่ความสุข ไปอยู่กับใคร ไปอยู่กับหัวหน้า ไปอยู่กับผู้จัดการ อยู่ที่ไหนเขาก็ฮัก มีผู้ใหญ่เขาก็ฮัก และทุกวันนี้ ก็ขอให้เพิ่นน่ะ ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เฮ็ดในสิ่งที่เพิ่นอยากเฮ็ด เขาก็บ่มีหยังสิให้ ก็มีแต่คำอวยพรดีๆ อีกอย่างนะ ทุกอย่างที่ผ่านมาบางทีเขาอาจจะเฮ็ดผิดพลาดไป เขาก็ขอโทษด้วย บางครั้งที่เขาจะโกรธ สิแบบเฮ็ดให้เพิ่นเสียใจ บางครั้งที่เขาเว้าออกไป ก็เฮ็ดให้ทำลายจิตใจเพิ่น เขาก็ขอโทษด้วยนะเตี้ย แต่ที่เขาเฮ็ดไปทุกอย่างน่ะ ก็เพราะว่าเขาฮักเพิ่น อยากให้เพิ่นเป็นดังที่เขาอยากให้เป็น บางทีมันอาจจะบ่เป็นดังที่เขาอยากให้เพิ่นเป็น แต่ทุกๆวันนี้เขาก็มีความสุขดี เพิ่นก็มีความสุขดีที่เฮาคบกัน บางครั้งเฮาผิดกันทะเลาะกัน เขาก็เมื่อย เพิ่นก็เมื่อย แต่ต่อไปนี้เฮาอยู่ในปัจจุบัน ถึงว่าอนาคตจะเป็นจั่งใด หรือจั่งใดก็ช่าง แต่ขอให้เฮ็ดในปัจจุบันให้มันดีที่สุด ขอให้เฮาฮักกัน ขอให้เฮาเชื่อใจกัน อย่าทะเลาะกัน มีหยังก็เว้าสู่กันฟัง และอีกอย่างหนึ่งคือ แคทบ่อยากให้ บ่อยากให้คือบ่แม่นบ่อยากให้คือว่าแค่จะบ่ห้ามเลยเรื่องส่วนตัวหรือหยังก็ช่างแต่ว่า เพิ่นก็ คิดเอานะอนาคตหรือจั่งใดให้เพิ่นจะเลือกเอาแต่เขาก็บ่มีหยังล่ะ ในส่วนตัวเขาแล้วเขาจะบ่รวยในสายตา คนอื่นหน้าที่การงานเขาอาจจะบ่ดีแต่ว่าเขาจะพยายามเฮ็ดตัวให้มันดีที่สุดสมที่เพิ่นเลือกเขามาเป็นแฟน เขาเข้าใจนะบางที ขออยากให้เพิ่น พักผ่อนบ้าง แล้วก็เพลาๆลงแหน่พวก ที่แนว เพิ่น เล่นดู๋ๆก็คือพวกตีไก่หยังก็ช่าง ให้เพิ่นเพลาๆลง อันนี้ปีนี้เพิ่นก็แก่ลงแล้วนะเตี้ย ขออยากให้เพิ่นน่ะ แบบ คิดว่า อนาคตเพิ่นจะ เฮ็ดอิหยัง หรือตั้งใจจะเฮ็ดอิหยัง ขอให้เพิ่นตั้งใจเอานะ แล้วตอนเนี้ย เขาก็ดีใจนะที่มีเพิ่นอยู่ข้างๆมีเพิ่นให้กำลังใจมีเพิ่นเป็นที่ปรึกษาเขาเป็นทั้งพ่อเขาแล้วก็เป็นทั้งคนฮักเป็นทั้งเพื่อน เขาก็ดีใจที่เขารู้จัก ทั้งพี่ต้อม พี่เฟียส พี่เบล แล้วก็แก้ว และไผพี่โก้ พี่น้อย พี่เทพพี่ตี และผู้จัดการ และทุกคนที่ว่าอยู่ยโสแหละ ขอบคุณหลายๆที่ทุกคนอ่ะให้ความอบอุ่นกับแคทนะ อันนี้ฝากถึงด้วย สุดท้ายแล้วนะเตี้ยขอให้เตี้ยมีความสุขหลายๆในปีนี้หรือต่อปีต่อๆไปหรือทุกๆวันนะขอให้เพิ่นมีความสุขมากๆแคทบ่ได้มีหยังหลายหรอกนอกจาก คำอวยพรนี่แค่บ่เคยเฮ็ดให้ไผแค่ตั้งใจจะเฮ็ดแล้วก็ถ่ายคำบรรยายให้เพิ่นฟังแล้วก็ไปคิดเอาพิจารณาเบิ่ง นะ เขาฮักเพิ่นเด้อเตี้ย คันฟังแล้วอย่าตลกอย่าขำ <laughs> เขาตั้งใจนะตั้งใจที่สุดเลยบางทีอาจเสียงเขาอาจจะเสียงใหญ่อาจจะเสียงแบบบ่เพราะบ่ไพเราะเสียงเพลงอาจจะไม่ไพเราะเหมือนคนอื่นแต่ก็ฟังไปหน่อยทนๆฟังไปหน่อย เอาก็แค่นี้ก็แล้วกันเขาก็มีแค่นี้นะที่ให้เพิ่นของขวัญเขาให้ไปแล้วนะเตี้ย ไปบ่ฮู้ว่าจะถูกใจหรือบ่ถูกใจก็เบิ่งเอานะ